สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ภูทับเบิกครับ เวลาตอนนี้ก็ 6 โมงนะครับ 6 โมงเช้า ครับ วันนี้เอา เจ้าออโต้นะครับ ทรีมา ขึ้นภูทับเบิกนะครับ ในช่วงเช้าเลย นะครับ ก็ แบตตอนผมขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 96% นะ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 80% นะครับ ขึ้นมา ก็ ประมาณสัก 16% เนาะ ประมาณนี้ กินไปก็ ค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันขี่ขึ้นเขามานะครับ ขี่ขึ้นเขามา เส้นทางก็ เนี่ยเส้นทางนี้เลย ที่มานะ ประมาณนี้ ขี่ขึ้นมาจากทางเส้นนี้นะ ขึ้นมา ประมาณนี้มานี่มานี่มานี่นะ ประมาณนี้ ขี่ตอนผมขี่ผมใช้ความเร็วก็อยู่ประมาณสัก 30 นะครับ เนี่ยอยู่ในโหมดนี้เลย โหมด Eco เลยนะครับ แล้วก็ขี่ความเร็ว 30-40 ประมาณนี้ครับ ทุกโค้งนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ไม่ได้แบบ เร่งไปเร็วกว่านี้นะครับ บางโค้งก็อาจจะ 20 ถึง 30 เนาะ ก็รอดูว่า ขับแบบ โหมด Eco นะ แล้วก็ ไม่ได้ขับเร็วนะครับ แล้วก็ใช้ความเร็ว 20-30 เนี่ย ชะลอ เหมือนขึ้นเนินเนี่ยมันจะไหวไหมนะครับ แล้วก็ต้องเหยียบแรงส่งไหมก็ไม่ต้องเสียบแรงส่งมากนะ ผมเหยียบ ให้มันคงความเร็วอยู่ประมาณสัก 20 30 40 ประมาณนี้นะครับ บางโค้งก็อาจจะ 20 บ้าง ถ้าชันบ้างเนาะ ประมาณนี้เห็นมี ความชันของรถที่ผมสังเกตนะของรถนะที่มันขึ้นอยู่ในจอที่บอกเนี่ย เอียงอยู่ประมาณ10 12 องศาประมาณนี้ครับ ก็ ช่วงนั้นก็อยู่ประมาณ 20 กว่าๆนะครับ ขี่ขึ้นมาก็สบายๆเลยใช้ความเร็ว 20-30 ประมาณนี้ครับ สบายแล้วก็ใช้โหมด Eco ครับ สบายเลย ฉะนั้น ไม่ต้องห่วงเลยครับ ขี่แบบปกติเลยนะครับ ขี่แบบปกติเลยนะครับ เวลาที่ มี มาช่วงเทศกาลอย่างเงี้ยครับ แล้วรถมันเยอะๆใช้ความเร็วสูงไม่ได้ในการที่จะ ไล่ความเร็วขึ้น เขานะ ก็ได้ครับสบายเลย อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ อันนี้ทางขึ้นมานะ ทาง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะครับ ยึกยือยึกยือยึกยือแบบนี้มานะครับ ประมาณนี้ ขึ้นสบายครับ BYD Atto 3 โหมด ความเร็ว แบบ ปกติได้ 20-30 สบายมากนะครับ ตอนนี้ผมมาทดสอบ ขึ้นเขา ที่ภูทับเบิกนะครับ ก็ใช้ไฟไปอย่างที่บอกก็คือประมาณสัก 16% นะ เดี๋ยวตอนลงเดี๋ยวมันก็คงจะ รีเจนแบตกลับคืนมาให้นั่นแหละนะครับ ประมาณนี้ แต่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะลองตั้งเป็น ตัว High นะครับ ลองเป็นตัว High ดู สถานีชาร์จก็อยู่บริเวณด้านล่างนะ มีปตท.อย่างเงี้ยครับ อยู่บริเวณหล่มสักนะครับ มี2สถานี มีของ PT Station ด้วย อยู่ข้างล่างก็ไม่ต้องห่วงครับ ชาร์จแล้วก็ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ตอนลงมันก็รีเจนแบตคืนให้ก็สบายๆนะครับ สำหรับคนที่มาเที่ยวก็เอารถไฟฟ้ามาก็ชาร์จข้างล่างก็ได้ครับ ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ ค่อยกลับไปชาร์จอีกทีข้างล่างก็ยังได้นะครับ แต่ว่าผมมาจากทาง อุดรนะ ประมาณนี้ มาจากอุดรก็ ติดตรงบริเวณอุทยาน น้ำหนาวพอดีผมข้ามมาจากทางนู้นเนาะ มาช่วงอุดร แบตมีอยู่ประมาณสัก 70% ประมาณนี้ครับ 75% ไม่ถึงนี้ประมาณนี้ แล้วก็ผ่านมาทางหนองบัวนะครับ มาเข้าทางชุมแพ ผมตอนแรกคือจำได้ว่า ในความคิดผมนะ คือมันมีตู้ชาร์จที่อำเภอชุมแพ แต่พอไปดูอ้าวไม่มีนะครับ แล้วก็มีแบตอยู่ประมาณ สัก 40% นะ มันขึ้นแจ้งเตือนอยู่ประมาณ200โลนะครับ แล้วต้องวิ่งจาก ชุมแพนะครับ ไปที่มาที่หล่มสักเนี่ยประมาณสัก100กว่าโลนะครับ100กว่าโล110กว่าโลประมาณนี้ นะครับ ก็มานะครับโอ้แต่ว่าช่วง มาเก่งช่วง อุทยานน้ำหนาวครับ ตอนนี้มันเก่งแบตมันเหลืออยู่ประมาณสัก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณ10 12 13 ช่วงปลายๆก่อนจะถึงหล่มสักประมาณสัก10กว่ากิโลเนาะประมาณนี้เพราะว่ามันต้องขึ้นเขาอะครับ แล้วผมแบบ ได้ปิดโหมด แอร์ปิดแอร์เลยนะปิดแอร์เลยเปิดกระจกเลยแล้วก็ปิด กับทุกอย่างที่มันจะเปลืองไฟเลยเนาะโอ้โห คือลุ้นมาก อันนี้พลาดนิดนึงเรื่องการวางแผนเนาะ ที่ชุมแพไม่มีแต่ว่า ก็มาใช้ชื้นช่วงท้ายที่มัน ช่วงท้ายแหละประมาณสัก10โลท้ายๆมันยังจะเริ่มลงเขาครับช่วงแรกมันจะคือถ้าเรามาทางนู้นมันก็มี ทั้งสองฝั่งอะแหละครับมันก็จะมีช่วงขึ้นเขาแล้วลงเขาเนาะช่วงแรกคือขึ้นเขานี่1 กิโลนี่มันดึงกิโลเมตรไปประมาณสัก 2-3 กิโลเมตรเลย ประมาณนี้แบบ1 กิโลแบบลงแบบพุ่งๆแบบน่าตกใจมากแล้วคือ เราไม่เคยขับรถแบบในทางที่มันต่ำกว่า 10% เนี่ย แบบไม่มีตู้ชาร์จด้วยห่วงว่าตอน 10% เนี่ยเหลือ 10% มันจะ ลงหัวๆไหมเนี่ย ปรากฏว่า เหลือประมาณสัก 14% แล้วมาช่วงลงเขาพอดีโอ้โหโหมด เปิดคราวนี้ผมเปิด regen high เลยนะครับเอาแบตคืนก็ได้มาประมาณ 10% ประมาณนี้ครับได้คืนมาประมาณ 20กว่าโลประมาณนี้ครับรวมกับขี่ไปด้วยนะประมาณนี้ก็ มาพอมาถึง หล่มสักเนี่ยก็กลายเป็นว่าเหลือประมาณสัก80กิโลเมตรก็เอาง่ายๆก็คือกินประมาณสัก100กว่า100กว่านะครับ100กว่าจาก200นะเหลือ 80ก็ไปหายไปประมาณสัก120ประมาณนี้อันนี้ก็ต้องเผื่อดีๆสำหรับการวางแผนเนาะ ค่อนข้างลุ้นแหละคนใช้รถไฟฟ้านะครับประมาณนี้ว่าจะมาถึงไหมโอ้โหแบบ คือถ้ามีอีกเขาหนึ่งที่ต้องขึ้นเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่น่ารอดแน่อะไรอย่างเงี้ยคิดในใจเพราะว่าแบตมันเหลือตอนนั้น เหลือไม่ถึง70แล้วแบบแต่ระยะทางตอนนั้นเหลือ30กว่ามันครึ่งๆแล้วแต่ว่า ดูแล้วไม่น่ารอดเพราะว่า1กิโลนี่กินแบตโอ้โหเปอร์เซ็นต์เยอะลงมากนะ ประมาณนี้ดังนั้นก็เผื่อแหละคราวนี้สำหรับใครที่ขึ้นเขานะเห็นเส้นทางนะที่ไปแล้วมันจะขึ้นเขาเนี่ยกิโลเมตร ต้องเผื่อเลยเผื่ออย่างน้อย1เท่าอย่างผมเนาะประมาณนี้ผมว่าตอนแรก200นี่คิดว่าจะชิวๆแล้ว ไม่ชิวนะมานั่งลุ้นเหมือนกันก็ เดี๋ยวก็จะกลายเป็น <laughs> วิตกกังวลว่าจะมาถึงไม่ถึงเนาะประมาณนี้อ่ะโอเคก็มารีวิวนะครับเจ้า Atto ดี BYD Atto นะเส้นภูทับเบิกนะครับใช้โหมด Eco นะครับขึ้น 20-30 สบาย ส่วนตอนลงไม่น่าจะมีปัญหานะครับจะเปิดโหมด Regen ก็น่าจะ Regen High เนาะก็ลงเขาไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับใครจะมาก็แวะมาได้สถานีชาร์จก็อย่างที่ผมบอกที่อำเภอ หล่มสักนะครับประมาณนี้ก็มีอยู่นะครับประมาณนี้โอเคครับวันนี้ก็สวัสดีครับ